สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสู่คุณทุกคนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าคือเก่านะครับหม่องเก่าเอาบรรยากาศนี่ล่ะมักมุมนี่ <laughs> เออเนี่ยเบิ่งแล้วมันคือจังเขียวสบายตาพี่น้อง ข้าวกำลังสอดออกนะครับ ข้าวกำลังเขียวทั้งหลังบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับก่อนไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน มาพี่น้องมา มื้อนี้ย่างไส้หมูฮ้อนๆ อื้อเว้าฮ้อนก็ยังฮ้อนย่างใหม่ๆนะครับย่างไส้อ่อนหมูกับแจ่วบักขามเปียกพี่น้อง แบบบักขามเปียกบ่ได้บ่ได้ใส่หอมเด้ตัวนี้พี่น้องอ่าตัวนี้เป็นแจ่วอันจิ้มคือซีฟู้ดนะครับเออเห็น <laughs> เหลืออยู่ในตู้เอามาจิ้มลองเบิ่งสองสองรสสองรสพี่น้องผักแกล้มเฮาก็มีผักกาดผักสะระแหน่อ่าหอมบัวต้นหอมนะครับผักกรอบแล้วก็ผักกาดไอ้เอิ้นผักอีหยังนะพี่น้องเอ้าผักหยังก็ย่าเนาะพี่น้องเนาะใส่กับข้าวฮ้อนๆมาพี่น้องมานี่มันจังแซ่บครับใส่กับข้าวฮ้อนๆยามมื้อเช้าอื้อฮ้อนก็ฮ้อนอีหลีเนาะ <laughs> เอาเอามามาพี่น้องมาอืมแจ่วขามเปียกพุ่นน่ะอุตัวเลยอืมย่างแล้วใหม่ๆพอดีเลยมื้อวานนี้โอ้ใส่จุยามมื้อเช้าคักอยู่พี่น้องใส่กับข้าวร้อนๆป๊าดจวดคักอีหลี <laughs> อืมย่างเทียนให้มันแหมๆจักหน่อยพี่น้องรู้จักคำว่าแหมบ่เนาะ <laughs> ก็คือให้มันกรอบจักหน่อยให้มันแห้งพอดีเลยกินฮองท้องก่อนเบิ่งลองตัวนี้อืมก็เป็นอีกรสชาติหนึ่ง ย่างแล้วใหม่ๆมากินพอดีหอมพี่น้องเอ้ย แซ่บดี ถ้าเราปะไว้มันสิเหนียวๆจักหน่อย พี่น้องว่าเมนูกับแกล้มพอดีว่าซั่น <laughs> น่าสิแม่นเนาะพี่น้อง มื้อนี้ใส่กับข้าวก่อน อื้อหือ อู้ตัวดีขนาดพี่น้องเอ้ย ใส่หมู ใส่หมูโลหนึ่ง มันสิมีพังผืดนำพี่น้อง เอามา เอามาดึงออก โอ้ แต่พังผืดก็บักหลายเลย เขาเอิ้นอิหยังล่ะ พังผืดเด้เนาะ สอง สองแจ่ว สองรสชาติ พอปานกันครับ แซ่บพอปานกัน ตอนนี้มันยังร้อนอยู่ มันยังยำง่ายอยู่เด้พี่น้อง <laughs> อย่าให้เย็นเด้ ถ้าเย็นแล้วมันสิยำยากจักหน่อย <laughs> เอาไปต้มก่อนจั่งมาย่าง จั่งอ่อน เสียงนกเขาขันยามมื้อเช้าพี่น้อง <laughs> อืม เห็นสีนี่บ่แม่นแจ่วเพี้ยเด้อพี่น้อง น้ำมะขามใส่ข้าวคั่วใส่พริกป่น ใส่น้ำปลา ใส่ชูรสกับน้ำตาลจักหน่อยครับ หอมก็บ่ใส่ <laughs> เอาเบิ่งลองเบิ่งจ้ำนี่แล้วมาจ้ำนี่อืม <coughs> ที่เพิ่นย่างขายนี่มันสิเป็น คือจั่งเพิ่นเอาไข่ใส่นำในไส้เด้อพี่น้อง เคยซื้อมากิน เคยซื้อมาอยู่ <laughs> มันสิเหมือนมีไข่ ยัดข้างในนำ อืม อืม ต้มแล้วมาย่าง ถือว่าบ่เหนียว อืม มีเสียงว่อนๆมาในมื้อเช้า <laughs> น่าสิมี อิหยังก็เขาเอิ้นบุญกฐิน อืม แต่ว่า บ่าวท้าวเว้ากลบไว้อยู่ <laughs> ย้านมันสอดออก หมอกลงยามมื้อเช้า ข้างหลังเป็นคุนัวคุนัวอยู่เนาะพี่น้องบรรยากาศช่วงไปตื่นแต่เช้ามาเบิ่งมันสิมีบรรยากาศมีหมอก แต่ว่าตื่นเช้าก็บ่ไหวเนาะพี่น้องเนาะมันหนาว มันเย็น เช้าก็คือต้องตื่นตั้งแต่เช้า <laughs> มาท่าเบิ่งหมอก อืม เอาเบิ่งบัดนี้ เริ่ม เริ่มแห้งเริ่ม เริ่มเย็นแล้ว เริ่มเย็นแล้วก็สิย่ำยากจักหน่อย <laughs> อืม เดี๋ยวมื้อหน้าสิย่างเสือร้องไห้พี่น้อง เดี๋ยวจักมื้อก่อน อืม กินลงไปยังฮ้องจ๊วดจ๊วดนั่นล่ะ อืม ยามหนาวหนาวกิน กินคากองไฟเพิ่นว่า อืม ปลาทางเข้าเลยบาดนี้ <laughs> ปิดออกก่อน มันสิแห้ง มันเย็น คราวเดียว เย็นแล้วก็แห้งโลด แข็ง แต่ก็ยังนุ่มคือเก่า <laughs> จักสิกินผักหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ มันหลายผัก ช่วงนี้สิมีถ่ายยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงพี่น้อง เพราะหยัง ช่วงเปิดเทอมแล้วพี่น้อง บ่าวท้าวเปิดเทอมแล้วเดะ <laughs> อืม สายอาชีพมันเปิดกันแล้วครับ ถ้ามันบ่แหม ถ้ามันบ่แหมปานนี้มันสิยำแบบ ความรู้สึกนะพี่น้องมันสิกึบกึบกึบ <laughs> อืม แดดออกนำ แดดแรง อืม แฮ่งกินแฮ่งมัน อืม โอ้ <laughs> จวด <laughs> เอาเบิ่ง ซดน้ำจิ้มแต่ดึกแต่ดื่นเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> เป็นหยังบ่าวท้าวคือเว้าดู๋แท้ว่าติ ย้านเสียงอันต่องแหน่งต่องแหน่งนี่เล็ดลอดมาพี่น้องก็เลยเว้ากลบจักหน่อย <laughs> เว้ากลบเว้าเกริ่นไว้ตั่วเนาะ เปิดแต่ดึกพู้นเดะนี่ อันน่าสิอยู่ อั่น น่าสิอยู่วัดนะพี่น้อง เลาบ่ไปบิณฑบาตนำหมู่บ่ ยากหยังนำว่าติ <laughs> อืม เอา มันก็ดังว่อนว่อนมา เทื่อมันก็มิด เจอคู่มือคู่มือตัวเราก็ได้ อืม อืม โอ้ยังยังบ่เอา เอาให้เบิดมะลิ แจ่ว แจ่วบ่เผ็ดพี่น้องบ่เผ็ดแรง พอดีนะครับพอดีกินปกติ อ่า เรียบร้อยพี่น้องบรรยากาศ ยามเช้านะครับย่างไส้หมูกับยามมื้อเช้า ฮ้อนๆกินที่แรกฮ้อนเด้ ใส่กับข้าวฮ้อนๆนี่บะเข้าท่าพี่น้องเนาะ มื้อวานนี่ก็จุ จุยามมื้อเช้าใส่กับข้าวฮ้อนๆเอออันนี้ก็เข้าท่าอีก <laughs> มื้อนี้มุมเก่านะครับหม้องเก่า หม้องเก่านี่ล่ะเอาเอาบรรยากาศหม้องนี้มาฝากพี่ต่อน้อง อืม เพราะว่าให้เห็นต้นเขาเห็นธรรมชาติ เขียวๆแต่ว่าถ้าเนี่ยมื้อใดบ่แดดนี่มันสิเขียวอุ้มหุ่มกว่านี้ อันนี้คือมันต้องแสงแดดมันสิออก ออกเป็นเหลืองๆนะครับออกเป็นเหลืองๆเป็น เงาๆแสงแดดจักหน่อยนะครับตอนนี้ก็ประมาณสัก เบิ่งพี่น้อง หกโมงกว่าหั่นเด้ หกโมงเช้าเด้พี่น้องหกโมงกว่า นะครับแต่ว่ายามมื้อแลงนี่มันมันค่ำไวนะครับช่วงนี้เข้าสู่ช่วงหน้าหนาว ก็ค่ำไวนะครับค่ำไวบัดที่นี่แต่กี้นี่เกือบทุ่มหนึ่ง ตะเว็นยัง หาตาอัน ลับขอบฟ้าครับพี่น้อง ห้วยซุมื้อนี้ หกโมงครับลงเรียบร้อย อ่ามืดตื้อๆเลย <laughs> เอากะลมหนาวมานะครับแล้วก็มีฝนบางหม่องมีน้ำท่วมบางหม่องฝากพี่น้องนะครับสู่หม่องสู่บอนสู่ผู้สู่คนนะครับรักษาสุขภาพในเด้อพี่น้องเด้ออ่าเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญเพิ่นว่า แม่นสิมีเงินหลายปานใดก็ตาม ถ้าสุขภาพบ่แข็งแรงหรือว่าสุขภาพบ่ดีเที่ยวหาแต่หมอแต่หมอนี่ก็บ่ไหว นะครับเพิ่นว่าอโรคยาปรมาลาภาเนี่ยนะ <laughs> ความบ่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะครับแต่บ่าวท้าวว่าอันอโรคเงินนี่นะ <laughs> ความบ่มีเงิน <laughs> เป็นทุกขลาภพี่น้องเนาะอ่าเฮ็ดหยังคุมื้อนี่ก็ต้องใช้เงินนะครับเฮ็ดหยังก็ อ่ามันบ่มีแบบว่าเขาเอิ้นว่าหยังก่อ แลกเปลี่ยนกันคือแต่กี้นะครับเอาปลาไปแลกข้าวเอาข้าวไปแลกปลานะครับเอาผักไปแลกข้าวจังซี่หรือว่าเอานั่นเอานี่ไปแลกกันคุมื้อนี้มันมีน้อยนะครับมันมีแต่แบบค้าขายเป็นธุรกิจนะครับเป็นธุรกิจเกือบหมดทุกอย่าง นะครับเฮ็ดนาก็ขายข้าวนะครับเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ขายแบบว่าเอาไปแลกเปลี่ยนกันมันก็มีน้อยเนาะอ่าแม้แต่ญาติพี่น้องเด้พี่น้องคุมื้อนี้ลงแขกเกี่ยวข้าวครับแต่กี้อ่ายามเกี่ยวข้าวดำนาจังซี่ลงแขกกันซอยกันผู้นี้บ่แล้วอ่าเจ้าของแล้วพักก่อนจักมื้อสองมื้อก็ไปซอยกันคุมื้อนี้บ่ได้ครับต้องจ้าง <laughs> ต้องจ้างเขายังไปคันบ่ไปเขาก็นอนเบิ่งเนาะอ้าวอ่าเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับคือแต่กี้มันเป็นอ่าระบบซอยเหลือกันนะครับของแลกของซอยเหลือซึ่งกันและกันคุมื้อมันก็คือว่าเนาะยุคสมัยมันเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะครับเอาขอบคุณพี่น้องนะครับที่เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวคลิปนี้นะครับย่างไส้หมู นะครับย่างไส้อ่อนหมูนะครับกับแจ่วสองรสได้มื้อนี้นะครับแจ่วแบบบักขามเปียกกับแจ่วแบบคือจังซีฟู้ดนี่แหละนะครับแต่บ่ได้ซื้อเป็นซีฟู้ดมานะครับอ่า ปั่นเลย น้องสาวปั่นกินบ่ไอ เอาไว้ในตู้นะครับแช่ตู้ไว้ใส่อันขวดหน่อยแช่ตู้ไว้มันก็ยังกินได้นะครับนี่แหละ หลายคนเพิ่นก็ถามว่าเอาที่เหลือเอาไปเฮ็ดจังไดนะครับก็มีตู้เย็นเนาะพี่น้องเนาะอ่าเก็บแล้วก็เอาไปแช่ไว้มากินรอบใหม่ก็ได้คือยังผักคือยังผักหมดนี่นะครับก็มากินรอบใหม่ก็ได้นะครับเอาขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวคลิปนี้ฝากพี่ต้อนน้องคือเก่านะครับมักอะไรถือใจกระแชบ่าวท้าวนี้นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ